โอ้ต้นทุเรียนสิได้กินหมากอยู่ดอกครับผมของเพิ่น ออกสำรวจพื้นที่คือเก่ามื้อนี้ ชมสวนของ ชาวสวนเฮาไปน้ำมื้อนี้ ระบบน้ำไว้ใส่ครับผมในสวนเพิ่น โซลาร์เซลล์ครับ รอป่ารอสวนอีกมื้อหนึงครับมื้อนี้ก็ได้ โอ้บรรยากาศมื้อนี้ เข้าป่ามื้อนี้ สำรวจพื้นที่สวนยางพาราครับผมมื้อนี้ อยู่ป่ายางก็มีเฮือนงามอยู่เด้อพี่น้องไอ้ฝนรีสอร์ทกลาง สวนยางกลางป่ายางเพิ่น โอ้มาอีกสวนหิมคลองเลยครับมื้อนี้ มาพ่อป่ายางใหญ่บ้านนี่พุ่นสีสูสีกันแล้วครับสวนยางครับผมผลต้นยางครับผม ไม้ยางนา โอ้ เพิ่นปลูกไว้ ใหญ่ครับผมอยู่ นี่ก็เป็นแม่น้ำคลองครับผมติดแล้ว มาสุดเขตเลยมื้อนี้ข้ามไปฝั่งนั้นก็โซ่พิสัยครับผมบ้านห้วยเนียมแล้ว โอ้ยฮอด แหล่งท่องเที่ยวถ้ำหินเหลาว่าซั่นโอ้ยพุ่น บรรยากาศ เก็บภาพจังหน่อยครับ ถึงแล้วครับจุดเช็คอินถ้ำหินเหลาครับผม ตำบลหนองหัวช้างครับผมโอ้น้ำใสเขียวดีขนาดเลยพี่น้องเลย บรรยากาศ นี่แหละครับพี่น้องถ้ำหินเหลาแหล่งท่องเที่ยว ของตำบลหนองหัวช้างอีกจุดหนึ่งครับผมพิกัดอยู่ที่ บ้านโนนสง่าครับผม ฝั่งนั่นก็เป็นอำเภอโซ่พิสัยครับผมฝั่งนั่นก็ได้ ช่วงหน้าแล้ง ผู้คนก็จะมาเล่นน้ำกันดีครับผมช่วง เทศกาลสงกรานต์โอ้น้ำ บกน้ำหน่อยอยู่ครับปีนี้ บรรยากาศอีสานบ้านๆครับผมมื้อนี้โอ้ยสำรวจ พื้นที่สวนยาง ถือโอกาสมาเลาะน้ำเลยครับผมมื้อนี้ บรรยากาศโอ้น้ำ เขียวใสครับผม อ้าวทีมงานมาพบเจอกันแล้วครับผม นัดเจอกันที่ถ้ำหินเล้าครับผมพักผ่อนจักหน่อยครับผม อ้าวในเวลาพักเครื่องเติมพลังแล้วครับผมบรรยากาศบ้านๆครับผมมื้อนี้
ยับเข้ามา เดี๋ยวจอยยับเข้ามายับเข้ามา
ทีมงานครับผมมื้อนี้ออก เลาะหวยเลาะน้องมื้อนี้บุ
หนา
ทั่วทีบทั่วแดนมื้อนี้เขาป่าเขาดง
ฟังมาถึงวัด
อาหารมีทั้งอาหารทะเลทั้งอาหารปลากระป๋องแก้วใส่ละหมักทั่วแฮเตแฮเฮา
ออกมา
โอ้อาหารนี่แหละครับผม
เก็บบักแต่หอกแต่แห่มาน้ำทางแล้ว
บ้านๆสุดยอดเลยมื้อนี้ สดๆจากสวนบัก
เดี๋ยวไว้
ทั่วเฮเนาะบ้านเฮาเนาะ
บ่นะ
ได้มาเออ
แก้วบอกนั่นเด้อนี่นะ
ทั่วเฮ
เดี๋ยวบองฮองเต้
อ้าวกินข้าวแล้วก็พักผ่อนตามอัธยาศัยครับผมช่วงนี้
เออแล้ว
ยายบัวสดพันเล่งเขาได้บ้านไหนเพราะว่าเพิ่นไปซื้อ
เหลือบ่ มันน่าจะเหลือบ่หลายนะเฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดส่วนหลายแล้วนะนี่
อีกแยกน้อยก็สิลุยงานต่อครับ